เนี่ยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่ะ
วรายุทธครับ
อาจารย์อ่ะขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะท่านประธาน
ครับผมวรายุทธวงศ์โยธานะครับประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ มาทำอะไรกันคะ
มาทำสัญญาจ้างม สามสิบสามของบริษัท ISS นะครับ
อ๋อ ค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็ อยากจะมาถามผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ว่าอันนี้เป็นการต่อสัญญาหรือว่าเป็นการ อ่า คนใหม่คะพี่
ต่อต่อสัญญาอยู่สองคนนะครับคนใหม่อยู่สามนะครับ
คนเก่าอยู่ไหนคะ ไหนใครต่อสัญญาคะยกมือ คนเก่ายกมือ ไหนผู้ปกครองยกมือค่ะ อ่า
ผู้ปกครองคนใหม่คนคนคนเก่าคนเก่าคนเก่า
ผู้ปกครอง คนเก่า อ๋อ ของพี่พี่ด้วยคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่คนหนึ่งเนาะ เอาสัมภาษณ์พี่ก่อนนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะการต่อสัญญาในวันนี้ตั้งแต่ที่ทำมา เอางี้ดีกว่าถามว่าจ้างงานครั้งแรกพี่คิดว่าเขาจะจ้างคนพิการเราจริงไหมคะพี่
อ่าตอนแรกก็ตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อนะครับแล้วก็ในทีมงานของผมก็ไม่มีใครเชื่อแม้แต่แม้แต่คนข้างนอกเนาะพอเขาได้ยินว่าจะจ้างคนพิการทำงานเนี่ยเขาเขาถือว่าเป็นเรื่องตลกหรือว่าเป็นสิบแปดมงกุฎอะนะครับเสร็จแล้วพอเราจ้างจริงๆแล้วก็มีคนอยากจะเป็นคนพิการพูดตรงๆนะครับเนาะ
อ๋อได้
มีความมีความต้องการอยากจะได้งานทำเห็นเด็กๆเห็นน้องๆเขาทำงานแล้วมีรายได้นะครับเนาะทำจริงๆทำได้จริงๆ
ลูกพี่คนไหนคะพี่
นะครับ คนนี้ครับผม
คนนี้เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อนนทิวัฒน์ครับ
อ๋อ ทำงานที่ไหน
ที่ศูนย์ที่บ้านครับศูนย์
ศูนย์ศูนย์บริการคนพิการที่บ้าน
ครับผม
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ทำความสะอาดถูพื้นเช็ดโต๊ะแล้วล้างห้องน้ำ
จะถามว่ามีความสุขไหม
มีความสุขครับ
ตรงไหนอ่ะ บอกพี่หน่อย
งานสบายครับ
ทำงานสบายที่บ้าน อ่า ทำงานสบายที่ศูนย์บริการ
ทำงานที่ศูนย์บริการ
แฟนครับสบายเพราะว่าแค่ครึ่งวัน
อ๋อ ทำครึ่งวัน อ๋อ บริษัทเอได้ทำครึ่งวันนะคะ
มัน
เป็นมีความสุขไหมลูก
ความสุขมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการที่ตั้งตอนแรกที่ทำมาแล้วเปิดบัญชียากไหมหนูถามอย่างนี้ก่อน
เปิดบัญชีของของของน้องไม่มีปัญหาเพราะน้องพอพอจะเขียนได้แต่กล้ามเนื้อมือเขาแข็งนะก็เนาะลายมืออาจจะไม่เหมือนคนปกติ
แล้ว ค่ะ แล้วการทำงานของเขาเนี่ยนะคะทำงานเนี่ย มันได้ฝึกอะไรของเขาบ้างคะ มันได้ตอบโจทย์กับชีวิตอะไรของเขาบ้างสิ่ง
ได้ได้ฝึก กล้ามเนื้อมือนะครับเพราะว่าเขากล้ามเนื้อมือเขาแข็งเนาะเขาได้ฝึกออกกำลังนี่รู้สึกว่าเขาจะ
เพราะว่าแสดงว่าตั้งแต่ได้ได้งานทำเนี่ย ก็ต้องมาใช้มือใช้มาฝึกลูกของเรา
ครับ ครับใช้มือใช้ทุกส่วนของร่างกายมันเหมือนกับเป็นการกายบริหารโดยตรงนะครับเนาะผมว่าได้ประโยชน์ทางนี้โดยตรงนะครับกับ
อื ม มีความรับผิดชอบตื่นมาต้องทำ
ครับมีความรับผิดชอบสูงครับ
อ๋อ
ส่วนมากเด็ก เด็กที่ได้ม สามสามผมเชื่อเหลือเกินว่ามีความมีความรับผิดชอบสูงเขาดีใจมากนะครับที่เขาได้งานทำ
พอได้พอได้สิบสามสามแล้วต้องลูกก็ต้องไปทำความสะอาดรับผิดชอบตามหน้าที่เราก็ได้ฝึกลูกพัฒนาลูกให้ดีขึ้น
นะครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
คุณภาพจิตแล้วได้เงินเอาไปทำอะไรคะพี่ตอนนี้
ต้องถามน้องแล้วทำอะไร
อ้าวเงินเอาไปทำอะไรครับ
ซื้อ
ใครเป็นคนรับเงิน
หอมแม่ครับ
แม่โอเคดีมากลูก
ไปซื้อของส่วนตัวซื้อของใช้ในบ้านภายในบ้าน
ได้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 ช่วยครอบครัวไหมลูก
ใช่ครับ
เฮ้ยซื้ออะไรบ้าง
ของใช้ของใช้ในบ้าน
อ๋อ
อาหาร
ได้แบ่งเบาภาระอ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณบริษัทมากเอาคุณแม่ขอเชิญนิดนึงคุณแม่ลูกคนไหนคะอันนี้ต่อสัญญา
ใช่ครับ
ต่อสัญญา
ยกมือไหนลูกยกมือขึ้นคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวแก้วค่ะ
บัวแก้วค่ะลูกล่ะลูกลูกหาลูกก่อน ลูกชื่อ
ภัทราพรค่ะ
ดีใจไหมคะที่ได้จ้างงาน
ดีใจค่ะ
ทำหน้าที่ทำงานที่ไหนคะ
อนามัย
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
กวาดถูค่ะ
อ๋อมีความสุขไหมลูก
นี่ค่ะ
ดีรู้ไหมคะว่าหนูได้เงินเดือนแล้ว
หนูได้แล้ว
รู้ค่ะรู้แล้วแล้วเอาเงินไปทำอะไร
ไปให้แม่ใช้ค่ะ
โอ้ยภูมิใจไหมลูกที่เป็นลูกกตัญญู วิจัย
ภูมิใจค่ะ
อืมเอาเงินไปทำอะไรอีก ให้แม่จัดการหมดเหรอ ได้ใช้ไหมได้ใช้ไหมเงินน่ะ
หนูหนูใช้ค่ะ
ใช้ทำอะไร
ซื้อของใช้ค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะเดี๋ยวถามคุณแม่ต่อ คุณแม่เป็นไงบ้างคะคุณแม่พอได้จ้างงานแล้วลูกเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ ดีใจมากที่
อยู่ครอบครัวกี่คนคะแม่
มีสี่คนด้วยกันค่ะ
อืมเงินตรงนี้เอาไปได้ช่วยครอบครัวยังไงบ้าง
ครอบครัวช่วยแก้ปัญหาที่ ที่ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
อ๋อในครอบครัวได้ทำอะไรอีกไหมแม่
มีทำไร่ทำนาค่ะ
อ๋อทำไร่ทำนาแล้วเงินตรงนี้เนาะไปฝึกลูกให้พัฒนาดีขึ้น
อ่า
แม่ไปด้วยใช่ไหมคะไปช่วยกันทำงาน
ช่วยค่ะ
อืมอยากบอกอะไรบริษัทที่เซ็นสัญญาให้เราไหมคะ
บอก ได้ได้เงินก็ไปค้าขายบ้าง
อ๋อไปต่อยอด
ต่อยอดค้าขาย
อืม
ซื้อของมาขาย
อ๋อ
ไปกับลูกค่ะ
อ๋อฝึกอาชีพต่อยอดได้ด้วยต้องขอบบริษัทอ๋อดีมากเลยค่ะแม่เอาเงินไปต่ออาชีพหนูดีใจกับแม่ด้วยนะที่เซ็นสัญญาต่อไปขอบคุณค่ะ
จ้า
อ้าวนะคะคนได้จ้างงานใหม่มาแล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวลอยค่ะ
คุณแม่เป็นเองหรือลูกเป็นคะ
ผมครับเป็น
โอ้ แม่คะนี่เป็นจริงเหรอ
ครับ ครับ
แม่ไม่ได้เป็นหนูเป็นโอ้มันยิ้มเอ้ยเซลเอาชื่ออะไรคะ
ครับ ไม่ได้เป็น สมศักดิ์ครับ
ดีใจไหมได้จ้างงาน
ดีใจครับ
ปีแรกเลย
ปีแรกครับ
เอ๊ะ
เย้
เฮ้ยจะทำงานที่ไหนคะ
วัดศรีประต้นครับ
จะไปทำอะไรที่นั่น
ทำวัดครับ กวาดเขี้ยวขยะครับ
เดี๋ยว
ขยะ
ให้ยังอีกบ้านี่
เยี่ยวหุ่นครับ
อ๋อเออพูดอีสานขอโทษนะคะลืมทำ กับบ้านเกิดบ้านเกิด
บ้านเกิด
อืมไม่พี่บ้านเกิดพี่อยู่อีสานพี่เลยพูดอีสานฟังรู้เรื่องไหม
ครับ รู้ครับ
เออเออขอโทษนะคะอ่าดีใจไหมลูกจะคอยติดตามต่อไปนะคุณแม่รู้สึกยังไง
ครับ ครับ
รู้สึกว่าดีใจขนาดเนาะได้ลูกเบาได้ทำงาน
ได้ทำงานดีใจขนาดหนูจะขอติดตามนะคะคิดว่ามีอยู่จริงใช่ไหมแม่จ้างคนพิการทำงานมาตราสามสามหนูดีใจด้วยกับคนสองล้านคนแม่เป็นหนึ่งในนั้นขอบคุณค่ะอ้าวครอบครัวต่อไป
เจ้า
ใครเป็นคะยกมือขึ้นอ๋อคนนี้ไหนผู้ปกครอง ผู้ปกครอง
ครับผม
ชื่ออะไรเนี่ย
สุทธิพงษ์ประมูลครับ
ได้ปีแรก
ครับผม
จะทำที่ไหน
ที่วัดครับ
มีความรู้สึกอย่างไรที่จะได้จ้างงานอ่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ
จะไปทำอะไรที่นั่น
เช็ดกวาดถูครับ
อันอื่นล่ะอันอื่น จะเอาเงินไปทำอะไรคิดยัง
ทุกอย่าง
ทำทำทุกอย่างครับผม
ทุกอย่างบาทนี่ เดี๋ยวจะคอยดูนะคะเอาคุณพ่อรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ดีใจมากมากครับ
ที่เป็นคนหนึ่งในสองล้านคน
ครับ
หนูจะขอจับตามองต่อไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ้าวคนสุดท้ายแล้ว
พ่อ
วันนี้คุณพ่อใช่ไหมคะคุณพ่อหรือคุณพ่อคุณพ่อหรือคุณ
พ่อร้านเสื้อเหลืองเป็นลูกสาวครับ
คุณพ่อไม่ได้เป็นเนาะคนนั้นเป็น ค่ะคุณพ่อดีใจไหมที่ได้จ้างงาน
ดีใจครับ
คิดว่า เลี้ยงลูกมาทั้งชีวิตแล้วเนาะพ่อได้สิทธิ์นี้เป็นครั้งแรก
ครับครับ ครับคำอะไรครับ
มีความรู้สึกยังไงแม่พ่อ
ดีใจมากครับ
อืมที่ลูกจะได้มีเงินเดือนแล้วเนาะเกิดมาทั้งชีวิตลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะพ่อ
ครับ สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามเกิดสองศูนย์
ครับ
เท่าหนูเลยได้จ้างงานแล้วเดี๋ยวนะคะขอลูกชื่ออะไรคะพ่อ
อุทุพรครับ
สุพรไหนขอสามพูดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจ
จะทำงานที่ไหนคะเอามาที่นี่หน่อยลูกจะทำงานที่ไหนคะ
ที่วัดของเขาเจ้า
ดีใจไหมลูก
วัดเอาเหลียง
วัดโรงเรียนเจ้า
ดีใจไหมจะตอบแทนบุญคุณแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะดีใจกับทุกท่านมากนะคะ ก็ นี่เป็นยืนค่ะลูกอ่านี่นี่เป็นนะคะจังหวัดพะเยานะคะที่ได้จ้างงานนะคะเพราะว่าทุกคนเกิดมานะคะไม่เท่ากันแต่ความรู้สึกตอนนี้ที่หนูสัมผัสแล้วทุกคนดีใจและภูมิใจที่เข้าได้ถึงสิทธิ์จริงยินดีกับทุกท่านที่สองล้านคน คุณเป็นคนหนึ่งที่ได้จ้างงานสามสามในปีต่อไปค่ะเราจะทำให้ดีที่สุดใช่ไหมคะหนึ่งสองสามเฮ้ ขอบคุณค่ะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะฉันอ่ะมันยังมีมุมไหนอีกไหมเนี่ย ดูสิ อุ้ยจังหวัดนี้ไม่สัมภาษณ์ได้ไหมอ่ะ
กำลังไปตามคน